ก็เวลาครูคุยครูอาจารย์ที่อยู่ในห้องเนี้ยครูจะเชื่อมกับครูรู้ของพวกคุณ เพราะว่าทุกคนน่ะมี มี Higher self ของตัวเองอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคุณไม่ฟังเสียงภายใน คุณฟังแต่เสียงภายนอก พอวันเนี้ยครูก็เป็นตัวแทนในการส่งเสียงภายในของคุณให้มันสะท้อนออกมาเป็น amplifier ที่ดังขึ้น เพื่อให้คุณน่ะชินกับคลื่นความถี่สูงของคุณเอง พอคุณฟังเสียงครูไปเรื่อยๆ ต่อไปคุณก็จะได้ยินเสียได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างอะที่เขามาเตือนคุณอ่ะเหมือนคล้ายๆ sixth sense หรือเป็นลักษณะแบบปิ๊งแวบ หรือถามอะไรขึ้นมาที่เป็นเชิงปัญญา แล้วมันก็จะมีคำตอบเหมือนโต้ตอบกันได้ ตรงเนี้ยครูมาฝึกให้พวกเราเนี่ยฟังเสียงภายในให้ชัด เพราะว่าถ้าคุณฟังเสียงภายในของคุณได้ชัด อันนั้นน่ะมันจะเป็นไกด์ของคุณ คุณไม่ต้องไปเลียนแบบคนอื่น ไม่ต้องไปฟังคนอื่นให้ฟังเสียงภายใน คุณครูแค่สะท้อนให้เสียงภายในคุณน่ะมันชัด แล้วพอคุณมันชัดขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่เรียน ต่อไปคุณก็ไม่ต้องไปฟังใครแล้ว ฟังข้างในอย่างเดียว เพราะว่าต่อไปนะครูจะบอกให้ครูบาอาจารย์หรือครูรู้หรือ master หรือ being อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเยอะมาก มีเยอะมากที่ทำงานควบคู่กับเรา แม้แต่จิตที่เป็นพลังงานที่อยู่ต่างดาว วันนี้คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณไปต่างจังหวัด คุณก็เป็นคนต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ คุณก็เป็นคนต่างชาติ ถ้าคุณไปที่อื่น คุณก็เป็นต่างดาว เขามาที่นี่เขาก็เป็นต่างดาว เพราะฉะนั้นมันคือเรื่องธรรมดา ภาษาที่ใช้กัน เป็นภาษาแสง เป็นภาษาจิตวิญญาณ และเป็นภาษาของความรัก ภาษาที่เป็นสากล ภาษาที่เป็นสากลสามารถคุยกับได้ทุกมิติคือความรัก ถ้าวันนี้คุณยังมีความรักตัวเองไม่ได้ คุณจะรักคนอื่นไม่เป็น และถ้าเกิดคุณรักคนอื่นไม่เป็น โอกาสที่คุณจะเชื่อมต่อกับมิติอื่นก็ยาก เพราะเขาเชื่อมต่อกันที่ความรัก ถ้าคุณเริ่มมีความรักมากขึ้น รู้สึกเต็มเปี่ยมโดยที่คุณไม่ต้องไปหาจากใครอ่ะ มันเต็มแล้วก็ล้นล้นล้น เพราะคุณเชื่อมต่อกับสนามพลังงานที่เป็น ควอนตัมได้ คุณเป็นสิ่งนั้นแล้วกลายเป็นหนึ่งเดียวกันอ่ะ เหมือนกับไม่มีตัวตนอีกแล้วอ่ะ ที่มาพูดอยู่ก็คือเหมือนถ่ายทอดสัญญาณมาพูดมีเสียง แต่ลึกๆข้างในไม่มีตัวตน เป็นสมมุติเราจะเป็นอะไรก็ได้ สิ่งที่ครูพูดวันนี้มีบางคนที่ไม่อาจจะไม่เข้าใจเนาะ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจ เพราะว่าบางคนอ่ะครูพูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บางคนกว่าจะไปรู้อีกทีในอีกสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าก็มี ครูพูดไว้ก่อน แต่ว่าในวันที่คุณรู้อ่ะเสียงครูจะดังก้องอีกครั้งหนึ่งในวันที่ปัญญาของคุณมาถึง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีถึงสามปี บางครั้งครูพูดก่อนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้ใช้ความเข้าใจ ฟังเข้าไปเฉยๆ มันซึมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ต่อให้ในอนาคตอ่ะไม่มีครูอ่ะมันก็มีครูอยู่ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีร่างกายนี้แต่มันเกิดการเชื่อมต่ออยู่ดี ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณแค่คิดถึง ก็เกิดการเชื่อมต่อเหมือนวันเหมือนเราเคยคิดถึงใครสักคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะเรายังไม่ทันโทรไปหาแล้วเขารู้สึกได้ว่า เอ้ยคิดถึงกัน เนี่ยก็คือเป็นภาษาของจิตเมื่อก่อนนี่ มันมีอีกอย่างนะที่เราสามารถฝึกกันได้ค่ะ เมื่อก่อนนี่เราฝึกกันแบบว่าสมมุติเกิดภัยพิบัติโทรศัพท์ใช้ไม่ได้อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้สักอย่างหนึ่งเราจะเจออีกคนหนึ่งได้ยังไง เราจะสามารถเจออีกคนนึงอ่ะ ในครอบครัวได้ยังไงก็ต้องมีการฝึกฝึกจิตอย่างเงี้ยก็คือให้ใช้จิตส่งกระแสจิตถึงกัน บางทีเราเดินเดินไปอยู่ดีๆอย่างเงี้ยก็จะเจอกันเฉยๆหรือนัดมา ไม่ได้เรียกนัดมาบังเอิญมาเจอกันพอดีในเวลาพอดีหรือเขาติดต่อมาไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเราส่งกระแสจิตไปแล้วอะ ทุกครั้งที่เราก็ส่งกระแสจิตไปอะ พอมันไปรวมตัวแล้วเข้มข้นเหมือนสัญญาณวิทยุที่เราเปิดไปอะค่ะ อีกคนนึงอะ เขาก็จะได้รับได้รับช้าได้รับเร็วเหมือนกับสมมุติว่านอกโลกส่งสัญญาณมาให้เราแต่มันไกลมากกว่าจะมาถึงเราแล้วมันดีเลย์เพราะว่าเครื่องรับมันไกลมากเกินไปหรือไอ้ตัวส่งมันส่งได้ไม่ชัดมันก็จะดีเลย์นิดนึงอาจจะดีเลย์แบบหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์แต่คนที่ฝึกจิตมาแบบเข้มข้น เช่นถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กถูกถูกเปลี่ยนตั้งแต่ ดี เอ็น เอ เลยอะ ดี เอ็น เอ เปลี่ยนให้สามารถ ยิง ยิงสัญญาณคลื่นความถี่เข้าสู่จิตหรือเข้าสู่คลื่นสมองได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้า รับได้กันขนาดนี้เนี่ยก็จะช่วงระยะเวลาในการส่งถึงกันน่ะก็จะสั้นลง แค่วันเดียวส่วนใหญ่จะเป็นพวกฝึกมาพวกเราอ่ะจริงๆแล้วมี มีสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็ใช้อยู่ครูว่าสักสามเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ย ใช้น้อยใช้น้อยมากเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้นะคะ ให้ทำสิ่งใหม่ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เคยทำ แล้วศักยภาพคุณจะเปิดออกให้ไปฝึกทำอะไรก็ได้ที่ไม่เคยทำ เพื่อให้ศักยภาพ ได้เกิดการเปิดการใช้มันหรือคลื่นสมองเกิด การเชื่อมต่อระบบประสาทส่งสัญญาณคลื่นไฟฟ้าไปใหม่แผ่ไปใหม่ แล้วคุณก็จะได้ข้อมูลใหม่ๆ อืม